มาจ้ามาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวสวัสดีทุกคนนะจ้า น้ำพะโล้มันเหลือก็เลยปรุง เพิ่มน้ำซุปปรุงรสเติมลูกชิ้นลงไปลูกชิ้นปลาจ้ะ เนื้อพะโล้เหลือนิดหน่อย พอดีมีถั่วงอกอยู่ก็เลยจัดการเลยจ้ะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะมาม่า
还没，我还在吃早餐，
มาม่า
我手机在房间充电。
มาม่ารสหมูตุ๋น <laughs> เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ เส้นก๋วยเตี๋ยว
不可能马上看，
กระเทียมเจียวสดสดร้อนๆ
马上看到房那个房东就有空吧？对啊，还要约时间。
มี ผักอันนี้จ้ะโหระพา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้านานๆจะลงคลิปชิมน้ำมันก่อน อืมอร่อย
嗯，高吧。那所以阿伯已经离职了吧？
อืม
对，离职。
มันลื่น อร่อยอร่อยมาเด้อจ้าพี่น้อง
嗯，那阿伯是工作证还是居留证？
居留证啊。
居留证。
就有结婚就有，不是来工作的居留证的，是结婚的那种居留证，像破一样。
嗯，所以他是跟 Paul 一样是拿他结婚的居留证，
对。
哦，就可以待在台湾比较久这样。
嗯。
啊，还要回去吗？还是
想要回去就回去，不回去就不用回去啊。
哦，想要回去就回去，不想回去就不用回去这样。
这跟来工作不一样。
因为跟跟工作工作的居留证不一样。
มาแล้วจ้ะคุยกับลูกจ้ะ
嗯。
คุยกับลูกภาษาจีน อร่อยอร่อย ร้อน อืมใส่แว่นแล้วมันมัว 拿那个给他，贝贝。
มันก็เหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ น้ำพะโล้กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆกันเนาะแต่น้ำพะโล้มันจะเข้มข้นกว่าเนาะ ก็เลยต้องเติมน้ำลงไปปรุงใหม่ปรุงให้มันเจือจางลงอีกนิดนึง ถ้าคนกินเค็มก็ว่าจะพอดีอะถ้าคนกินไม่เค็มก็ว่าจะเค็มเกิน เมื่อวานทำพะโล้เนื้อเปื่อยหมูเปื่อยดีดี มาม่าห่อหนึ่งจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากิน มื้อเที่ยง <laughs> เมืองไทยอาจจะเที่ยง แต่ไต้หวันนี่บ่ายโมงจ้ะ ใส่ผักกวางตุ้งไปด้วย มีผักกวางตุ้งเลยจ้ะ บางทีก็จะไม่มีผักเคียงหรอกล่ะ แต่นี่เห็น เห็น เพื่อนเพื่อนพี่น้องชาว YouTube อีสานทางตอนบนนะจ๊ะเนาะจะกินเวลากินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไร อะไรจะมีผักเคียงใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่า ในโคราชน่ะ จะเป็นบางที่เป็นบางหมู่บ้านเป็นบางตำบลเป็นบางอำเภอเนาะจะมีผักเคียง เวลากินก๋วยเตี๋ยวแต่จริงๆแล้วก็บ้านไม่มีจ้ะ <laughs> ก็บ้านจะไม่มีผักเคียงไม่มีกะปิไม่มีผักเคียงจ้ะก็คือลวก ถ้าจะใช้ผักกวางตุ้งก็กินบะหมี่เนาะลวกถั่วงอก หรือไม่ก็ผักบุ้งนะจ๊ะเนาะลวกก็ถั่วงอก ก็จะแค่นั้นแหละจ้ะ จะไม่มีผักเคียงค่ะแต่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ กินคล้ายๆคล้ายๆแบบว่า เห็นเขากินมีผักด้วยมันก็น่าอร่อยทุกคนก็จะกินตามเนาะจ๊ะเนาะกินตาม มันก็มันก็อร่อยจริงๆนะกินผักด้วย กินผักสดเคียงด้วยเนาะเป็นผักเครื่องเคียง แต่โคราชแท้น่ะกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีผัก ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีผักให้ <laughs> ถ้าเป็นอีสานตอนบนน่ะเนาะเหนือโคราชไปก็อาจจะมีจ้ะ เห็นพี่น้องทางลาว ทางอีสานตอนบนก็จะมีพริกสดจิ้มกะปิเนาะ นี่ก็เลย เอามาทำตาม เผ็ด ไม่มีพริกสีเขียวจ้ะ มีแต่พริกเนี่ย จริงแล้วปรุงปรุงนี่เผ็ดแล้ว หลานคนน้อยรับ คนน้องระดาไปโรงเรียน ไม่สบายทั้งคู่จ้ะ เป็นหวัด อาทิตย์ก่อนก็เป็นก็หายแล้ว มาเป็นอีก มันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวจ้ะ อากาศก็เนี่ย ไม่ยัง ปังมาเจ้ากาแฟป่ะ ตาเป็ดอ่ะ
你要叫无聊。
ใจลูก สตาร์บัค
Dapat.
เยอะ ให้ลูกสั่งสตาร์บัคให้ นานๆกินจะกินทุกวันไม่ได้เลย <laughs> กาแฟก็บ้านก็มีจ้ะ มันเบื่อก็อยากเปลี่ยนรสชาติ กินกาแฟทุกวัน สตาร์บัคมันแพงอยู่ เขาคิดค่าส่งเลยเนาะ แก้วหนึ่งก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบบาท ว่าทำไมถึงกล้ากินก็ไม่ได้กินทุกวันนะจ๊ะ ย้ำไม่ได้กินทุกวันอย่าดราม่า <laughs> นานๆกิน ก่อนที่ว่าจะรู้ว่าเขามาส่งให้ถึงที่ก็ ลูกเขาเคยสั่งให้กินไง ติดใจ ติดใจ แต่ก็ไม่กล้ากินบ่อยจ้ะ นานๆกิน แก้วร้อยกว่าบาทกับสองร้อยอะ รวมค่าส่ง บอกให้ลูกเอาเข้มข้นนิด ไปแล้วจ้ะ เพชร รอกินกาแฟ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้า นานๆลงคลิปทีก็ขอบคุณหลายๆที่มารับชมจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ ไปเชียร์ บ๊ายบาย